KPT Learning by Life Fitness ปัจจุบันระบบการศึกษาไทย มีการแข่งขันทางด้านการศึกษาสูงขึ้น ทำให้เด็กนักเรียนและผู้ปกครองเกิดความเครียด รวมทั้งความเร่งรีบในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เช่น การต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานหรือมาโรงเรียน การจราจรที่ติดขัด บรรยากาศของครอบครัวที่ต้องเร่งรีบ สภาพสังคมในโลกเสรีที่มีการแข่งขันสูง การไม่มีเวลาให้กับตนเองและครอบครัว การแบ่งปันที่น้อยลง และความเห็นแก่ตัวในสังคม ส่งผลทำให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีความตึงเครียดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งผู้ปกครองและนักเรียนคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักศึกษามหาวิทยาลัยชั้นนำของรัฐ กระโดดตึกตายเพราะการเรียนที่ตกต่ำ ข่าวนักธุรกิจใหญ่ขาดทุนในการเล่นหุ้นจนฆ่าตัวตาย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ได้ยินบ่อยขึ้นในสังคมปัจจุบันของเรา ทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาจึงเล็งเห็นว่าความสำคัญของนักเรียนไม่ได้เกิดขึ้นกับการที่นักเรียนเรียนเก่งได้รับรางวัลการแข่งขันมากมาย มีผลการสอบที่ดีเยี่ยมทุกวิชา และชีวิตที่สมบูรณ์ของนักเรียนจะต้องประกอบไปด้วยความสมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้วิชาการในแต่ละวัน ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรม S&D ขึ้น ตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปีการศึกษา 2558 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่พัฒนากาย จิต อารมณ์ ของนักเรียนให้สมบูรณ์แข็งแรง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นในตัวของนักเรียน ซึ่งขั้นตอนการทำกิจกรรมจะมีเสียงเพลงที่ไม่มีเนื้อหาหรือภาษาที่มีความหมายเป็นสื่อในการจัดกิจกรรม โดยยืนสบายๆ หายใจเข้าออกปกติ จนรู้สึกว่าลมหายใจเข้าเย็น และลมหายใจออกอุ่น แสดงว่านักเรียนอยู่กับตนเอง และเริ่มเกิดสมาธิเบื้องต้น และในขณะที่นักเรียนอยู่กับลมหายใจเข้าออก นักเรียนจะได้ยินเสียงเพลง ให้เอาใจไว้ที่เสียงเพลงที่ได้ยิน และเริ่มการสั่นสะเทือน ตั้งแต่ฝ่ามือก่อน ลำตัว เท้า และศีรษะ ให้ความรู้สึกอยู่ที่การสั่นสะเทือนนั้นตลอดเวลา หลังจากนั้นให้นักเรียนสั่นสะเทือนไปเรื่อยๆ จะสั่นแบบใด หรือเต้นอย่างไรก็ได้ ไม่มีคำว่าผิด ไม่มีรูปแบบหรือกฎเกณฑ์ ให้ทำตามจิตที่อยากทำ โดยไม่ผ่านการสั่งการของสมอง ขณะที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม S&D นั้น จิตของนักเรียนจะจดจ่อกับเพลงและการสั่นสะเทือน ทำให้นักเรียนเกิดสมาธิ โดยไม่รู้สึกตัว เป็นการจัดระเบียบคลื่นสมองโดยอัตโนมัติ ผลของการฝึกสมาธิผ่านกิจกรรม S&D นั้น ทำให้จิตของนักเรียนอยู่กับปัจจุบันมากกว่าการติดและคิดในเรื่องอดีต หรืออนาคต ทำให้นักเรียนเกิดสมาธิ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้น มีอารมณ์ที่แจ่มใส ร่าเริง เบิกบาน ลดอาการซึมเศร้าและตึงเครียด และขณะเดียวกันยังเกิด better attention คือมีความสนใจ จดจ่อ และมุ่งมั่น อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามระยะเวลาที่ต้องการ ซึ่งถ้านักเรียนปฏิบัติกิจกรรม S&D อย่างต่อเนื่อง ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน นักเรียนจะเกิดสมาธิที่จดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนมีกระบวนการเรียนรู้ที่ดี มีประสิทธิภาพเป็นระบบอย่างต่อเนื่องและครบวงจร ทั้งในด้านทักษะการฟัง พูด เขียน อ่าน หรือการทำกิจกรรมอื่นใดที่มีผลต่อการเรียนรู้นั้นๆได้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน กิจกรรม S&D ยังช่วยทำให้ร่างกายของนักเรียนแข็งแรงยิ่งขึ้น เพราะขณะปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนจะสั่นสะเทือนและเต้นไปกับเพลง ทำให้ได้ออกกำลังกาย ซึ่งเรียกว่า Dancercise ซึ่งเป็นการกระตุ้นเซลล์ต่างๆทั้งร่างกายให้ตื่นขึ้น เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆในร่างกาย และในขณะปฏิบัติกิจกรรม S&D ร่างกายของนักเรียนจะขับเหงื่อออกมา ทำให้เกิดการขับสารพิษออกจากร่างกาย ทางรูขุมขนทั่วร่างกายนักเรียน เกิดการ detox สารพิษ ไปพร้อมกับการปฏิบัติกิจกรรม S&D ดังนั้นกิจกรรม S&D เป็นการพัฒนากาย จิต และอารมณ์ของนักเรียน โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาอย่างดีเยี่ยม ในปีการศึกษา 2559 นี้ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงนักเรียนในทางที่ดี และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวนักเรียน